ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทีมงานของหลวงพ่อชมอะค่ะ และก็ ท่าน ลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็หน่วยงานทั้งหลายนะคะที่ได้มาช่วยเหลือนะคะ พี่น้องชาวตำบลบางชะนีค่ะ ก็ที่นี่นะคะเป็นครั้งที่สองนะคะที่หลวงพ่อได้ กรุณานะคะที่นำถุงยำชีพมาให้กับพี่น้องชาวบางชะนีนะคะ ครั้งแรกนะคะมาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยาค่ะ ครั้งที่แล้วก็น้ำขึ้นพอสมควรแต่เที่ยวนี้มากกว่าเดิมนะคะ ก็ พี่น้องชาวบางชะนีได้รับความเดือดร้อนมากเลยค่ะ ที่ท่วมพื้นบ้าน ตอนนี้ อยู่กันยากมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็ มันจำเป็นกับ ชีวิตของคนบางชะนีมากเลยค่ะ แล้วก็ ครั้งนี้นะคะที่ได้รับความกรุณาจากหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อชมหรือพระ